ผงนัว
ผงชูรส
ว่า
สีสันสีสัน
หึ
เอาสีสัน ต่อด้วยน้ำปลา ใส่ กิน
เราไม่ได้ใส่ถั่วฝักยาวตำมันก็เลยตำไม่แตก
ดูอีกรอบ ใส่กระเทียมใส่พริกแห้งกับพริกสดไปพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาต โขลก สักแป๊บนะครับ มา โขลกพริกให้ละเอียด เอาละเอียดเลยนะ
เผ็ดหรือเปล่า
เอาแบบเผ็ดๆนะ
เผ็ดสะดิ้งเหรอ แล้วก็แสบไส้
ถ้ามันไม่เผ็ดมันก็ไม่แซ่บเนาะไม่อร่อยนะ
กระเด็นเข้าตา ถ้าใส่สองอย่างรวมกันมันจะตำแหลกง่าย แต่ระวังกระเด็นเข้าตาร้องไห้นะ
มีเสียง โขลกตอนเย็นๆเสียงสวรรค์อีกแล้ว
โต๊ะปงฉึ่ง
มีชื่อนะโคกอะไรตำแซ่บตำนัวอะไรนี่อย่าง
ไม่ใช่
เอามีติดอยู่ข้างครกกันนะ
ใช่ ชื่ออะไรไม่รู้
เอาแหลกพอประมาณแล้วกันนะครับเพื่อนๆผมจะใส่
ผงนัว
ผงชูรส โอ้โอ้ยอีกหนึ่งแถม
วาย ผงนัว
ก็
น้ำตาล
ใส่เป็น
เอาช้อนน้ำตาล
ดอก ใหญ่ไป ประมาณนี้ก่อน เป็นดอก น้ำตาล
ดอกน้ำตาลอะไร
เอ้ไม่ใช่ดอกมะพร้าว
ข้างหลัง
ลืมมีด
ยืน
ได้ง่ายนะ เกลือเทศครับ มะเขืออะไรไม่รู้ มะเขือส้ม
ไม่รู้
เกลือที่ใส่ คล้ายๆไข่ปลานะ ใส่เยอะแล้วกัน
บางคนก็ชอบลูกเขียวๆ
เอาสีสันไงสีสัน
พอ
เอาสีสัน ใส่เยอะมะเขือเทศ
ถั่วฝักยาว ใส่ถั่วฝักยาวด้วยนะ
เนื้อมา ใส่น้ำปลาครับ ใส่2ช้อนก่อนครับ2 ทัพพี บอกโขลกหน่อย ใส่มะนาวนะ
ถั่วฝักยาว
เดี๋ยวใส่มะนาวก่อน ก็ตามด้วยถั่
อืม
วฝักยาวครับ โขลกอีกรอบนะ เยอะๆเยอะๆนะ คืออะไรเยอะๆ ลืมใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาหน่อยนะ เพื่อกลิ่นหอมเฉยไม่ต้องใส่เยอะ
เราไม่ได้ใส่ถั่วฝักยาวก่อนมันก็เลยตำไม่แตก
มัน ถ้าตำแตกก็ไม่อร่อยนะ
แต่ความจริงอะชอบแบบไม่แตกนี่แหละอร่อยดี
เนี่ยเวลากินมันกรุบกรุบ ขออนุญาตชิมหน่อย ชิมไหม
ไม่
ต่อไปเราก็ใส่อันนี้ ปลาหมึกเลย
ปลาหมึกกระดอง ใช่ไหม
ใช่หมึกกระดอง รสชาติแล้วแต่คนชอบนะครับ เราใส่มะละกอมาเลยครับ ทีเดียวจบ
มีสิ้น
ตำเลยครับ โอ้ เต็มโคกอีกแล้ว ใส่ภาพนิ่งนะ ดูอีกรอบ ได้ทีแล้ว เดี๋ยวเรา ตักใส่ถาด เตรียมรับประทานกัน นะแป๊บนึงนะครับ ใส่ถาดนี้แหละ ส้มตำ โอ้ สาบานกินสองคน
ค่ะ
<laughs> ครึ่งครกเลยนะครับ
ปลาหมึก3ตัวเอง
3 ตัวกิโล
ไม่ใช่ 4ตัว
เอ้ยสี่
4ตัวกิโล
นี่เอาออกไปตัวหนึ่งตัวใหญ่ โอ้ เรียบร้อยครับ